Today 오늘 같은 날에 그녀가
สวัสดีครับ นายวิชากรเทียมจันทร์ครับ
ก่อเลิกสิงห์มานครับ
วันนี้เราอยู่ในงาน รับน้อง โอ้โห วันนี้งานสุดอันยิ่งใหญ่ของเรานะฮะเขาเรียกว่าประเพณีที่สืบทอดกันมาทุกปีเลยใช่ปะ
ใช่ครับ ประเพณีนี้ชื่อว่าประเพณีสืบทอดพี่น้องเขียวขาวนะครับ เอ่อกิจกรรมในวันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายครับ
มีวงดนตรีด้วยวันนี้แขกรับเชิญคือแบบศิลปินจาก ค่ายดังๆ ระบุชื่อไม่ได้ ค่ายดังๆ เอ้ย อัง อ่าวงอังเนาะ
เอาละครับ แล้วเราตอนนี้เขา กำลังจะเปิดพิธีแล้วครับ
เราจะตามไปดูนะฮะ พวกเราได้ทำการซ้อมพิธีเปิดนะฮะ พวกเพื่อนๆเราซ้อมพิธีเปิด แบบสุดยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมแบบแห่บายสีเข้ามา เออแบบลำคิดท่าลำเองครับ ใช่ไหมบุ๊
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับ ผมก็ คิดว่าเพื่อนๆเราซุ่มซ้อมกันมาอย่างดีครับ เดี๋ยวเราตามไปดูการเปิดงานกันเลย
ไปดูครับ
Today 너무 외로울 때 미칠 듯 슬픈데 하지만 아무도 알아주지 않을 땐 어떻게 Today 왜 나만 이렇게 힘들까 생각해. 모두가 행복하다 말 다 거짓말 안 믿어 say one two 오늘은 okay. 헤어지자고 미안하다고 하필 기념일에 Today 많은 사람들 속에 움츠려들곤 해. 난 고개를 떨군 채 피해. 이런 내가 싫어. 오늘은 오케
เปิดมือห้าครั้ง เออ ไป ไปเที่ยว
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ NSR Story นะคะ ดิฉันชื่อนางสาวนนทิยาแสวงวงค่ะ วันนี้นะคะ ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรรับเชิญในวันนี้ค่ะสำหรับบรรยากาศในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่กิจกรรมนันทนาการนะคะ ให้น้องๆไปหาพี่รหัสนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือพี่รหัสจะออกไปข้างนอกนะคะ
น้องคนไหนที่หาพี่ไม่เจอแล้วพี่ไปแอบไว้ทำอยากรู้ยังไงก็แล้วแต่
แล้วก็จะให้น้องๆค่ะ ออกไปหาพี่รหัสนะคะในเวลาที่กำหนดค่ะ
พี่ก็จะลงโทษพี่รหัสด้วย
แล้วก็หลังจากนี้กิจกรรมต่อไปนะคะ
นะ
ก็จะเป็นกิจกรรมมอบของขวัญให้พี่รหัสค่ะ
พี่รหัสครับคุณพร้อมหรือยัง
แล้วก็ในช่วงเช้านี้นะคะ ก็จะสิ้นสุดด้วยการกิจกรรมทานอาหารกลางวันกับพี่รหัสนะคะ
ผมไม่อนุญาตให้คุณไปหน้าวิไลนะอยู่ อยู่แค่บริเวณนี้นะทุกคนเสร็จแล้วก็เตรียมงาน
ก็ไปชมบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ
ลงอาหารไปได้ข้างหลังพร้อมหรือยัง โอเค ถ้าคุณพร้อมแล้ว สลายตัว สิบนาทีนะแล้วพี่เป่านกหวีดต้องเข้ามาหอประชุม คิดแบบ ว่าพี่เขาให้ความสำคัญคุณขนาดนี้ เขาจำคุณได้ พี่คุกเข่าเลยคุกเข่าลงไป แล้วขอเขา ขอน้องเขาเป็นน้องรหัสคุณ คุณยืนอย่างนั้นเหรอพี่รหัสคุณนั่งขนาดนี้แล้วคุณยังยืนเหรอ ผมขอโทษ ไป ไปต่อต่อไปไปเลย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตอนเอ่อได้เวลาประมาณเที่ยงแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะพาก็จะพาแบบน้องกินข้าวครับ กินข้าวพี่รหัสต้องอะไรนะต้องไปซื้อข้าวให้น้องกิน
ต้องเลี้ยงข้าวน้องครับ
พี่คนหนึ่งนี่ก็มีน้องสัก
สองสามคน
สองสามคนก็มี เค เอฟ ซี พิซซ่านะครับเซเว่นเส้นพวกเนื้อย่างมาลงนะครับโอ้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ก็ปิ้งไก่หมูปิ้งผลไม้อย่างเงี้ย
ปิ้งไก่ส้มตำข้าวเหนียวส้มตำครับก็แล้วแต่คนนะฮะ ก็ต่อไปแล้วเราจะพาไปดูน้องๆรับประทาน อาหารเที่ยงกันนะฮะวันนี้ กำลังแบบ ตลกก็มีดูนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้เราก็อยู่ใน บรรยากาศนะครับของ น้องปล่อยน้องไปสู่ ไปปล่อยน้องไปเปลี่ยนชุดเพื่อจะมาเข้าฐานตอนบ่ายตอนนี้ก็เป็นแบบเวลาพักของรุ่นพี่สภานะครับก็มีวงดนตรีมา มากมายนะครับผม เดี๋ยวเรามีคนหนึ่งที่น่าสนใจนะเราต้องไปถาม มีคนหนึ่งที่น่าสนใจครับเดี๋ยวเราจะไปถามกัน
ไปดำดู
สวัสดีค่ะ อันนี้รายการอะไรคะ
NSR Story ครับวันนี้เราจะได้มาถามคนนะว่า
มันได้ยินเหรอ
แต่งตัว เป็นอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็แต่งตัวแบบว่าสบายสบายค่ะ ไม่เยอะแยะ ไม่เยอะแยะ เน้นเน้นสะดวก
งานก่อนก็เป็นครูไม่ใช่เหรอ
ใช่ งานนี้เน้นสะดวกค่ะ ไม่เยอะแยะ
อะไรดิไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
ไม่เยอะนะดิ เบาๆ
ใช่ และช่วงช่วงต่อไปจะเป็นอะไรคะ จะทำกิจกรรมอะไรคะต่อ
อ๋อช่วงต่อไปจะเป็นแบบปล่อยน้องไปเข้าฐานครับช่วงนี้แบบพักให้น้องไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเหรอให้ฉันเปลี่ยนชุดไหมนี่
เปลี่ยนไหมล่ะ
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนเป็นชุดอะไร
ใส่บิกินี่ค่ะชุดต่อไปบิกินี่ค่ะ
ใส่บิกินี่ เดินอาบแดดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปิงปองค่ะ
วันนี้แต่งตัวเป็นแนวแนวไหน
แม่นกค่ะเสียงอีสานค่ะ
แม่นก
ค่ะนก
นกน้อย
นกน้อยอุไรพร
อะลำลำลำเต้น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 
มิส เราก็จะมีสาวอีกคนนึงนะครับอยู่ข้างหลังเราครับ เรียกมะนาวเรียกมะนาวอ่ะมะนาวสาวมะนาวอ่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อมะนาวค่ะ
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อไม่แล้วสี่ร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิงค่ะ ของจริงทุกอย่างนะคะ ไหวไหมคะ
อ่ะ ก็เดี๋ยว ให้ เพื่อนๆแล้วก็น้องๆสนุกกันดีกว่านะครับ ดูบนเวทีครับ เขา สนุกกันมากมาย ทำอะไรกัน สำหรับ ช่วงนี้ของเรานะก็ คงจะพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเราเจอกันในตอนบ่ายนะตอนน้องเข้าฐานครับผม
Love, change, hate, dust. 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 Dust.
내 친구가 네 얘기를 해. 좋아 보였단 말에 괜히 화를 내. 어쩌면 아직도 나 때문에 네가 힘들어
ในวันนี้นะครับเราก็จะอยู่ในช่วงบรรยากาศของการเข้าฐานนะครับ เราจะปล่อยน้องๆนะครับ เข้าฐานนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมน้องๆนะครับ ในการเข้าฐานนะครับ ก็ให้น้องๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ก็ช่วงบ่ายนี้จะแยกน้องเป็นกลุ่มๆนะครับ แล้วก็เข้าฐานทำกิจกรรมร่วมกับพี่ๆนะครับมสองมสามแล้วก็พี่สภาแล้วก็พี่ปตรีนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในฐานของน้องมสองนะครับ ชื่อฐานว่า ฐานน้องพี่ร่วมใจเป็นหนึ่งนะครับ โดยวันนี้นะครับเรามีน้องตัวแทนน้องนะครับ จากฐานของน้องมสองเราจะมาสัมภาษณ์น้องเขาว่า ในฐานนี้ มีความสามัคคีหรือมีความหมายว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ชื่อน้องกันนะครับ ชื่ออะไรครับ
เด็กหญิงปริยากรพรหมสิงห์ค่ะ
ชื่อเล่นอะไรครับ
ก้อยค่ะ
อยู่ชั้นไหนครับ
มสองทับหนึ่งค่ะ
สองทับหนึ่งฐานนี้ชื่อฐาน
น้องพี่รวมใจเป็นหนึ่งค่ะ
น้องพี่รวมใจเป็นหนึ่งอ่าฐานนี้มีการเล่นการละเล่นอะไรบ้างครับ การละเล่น
ก็คือแบบว่ามีกระดาษให้แผ่นหนึ่งค่ะ ก็คือในกระดาษต้องยืนมีสี่ขา ก็คืออยากให้น้องๆร่วมใจกันทำให้สำเร็จ ถ้าน้องทำไม่สำเร็จก็คือพี่ต้องโดนน้องกลั่นแกล้งค่ะ
แล้ว ดูเหมือนสนุกสนานมากเลย มีอะไรบ้างครับตอบ แล้วมีการการการลงโทษนี่มีอะไรบ้างครับการลงโทษ
ก็คือให้น้องทาแป้งรุ่นพี่ทาแป้งรุ่นพี่ค่ะ จะทำไงก็ได้ ขอไม่ให้ รุ่นพี่เจ็บตัว แต่ว่าทาแป้งรุ่นพี่ได้อย่างเดียวค่ะ
แต่งตัวให้ตลกที่สุดว่างั้นเถอะครับ
ค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับเดี๋ยว ไปเจอกันนะครับฐานต่อไปนะครับ คือฐานของน้องๆม สามครับ
사랑이 뭔지 나 슬퍼 보인다면 내 눈물은 연기 춤추는 연기처럼 내일이면 또 아무렇지 않게 하루가 시작돼 널 잊고 살겠죠. 그저 네가 행복해지길 나는 이곳에서 남아서 웃으며 빌어줄게. 언젠가 길을 지나다
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในฐานของน้องๆชั้นม สาม นะครับ มีกิจกรรมน่าสนใจนะครับ เราลองมาถามน้องเขาดูว่าน้องเขามีกิจกรรมอะไรนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อบีมค่ะ
ชื่อบีมอยู่ชั้นมไหนครับ
มสามทับหนึ่งค่ะ
มสามทับหนึ่งชื่อฐานชื่ออะไรครับ
ฐานสารสัมพันธ์สารสัมพันธ์พี่สู่น้องค่ะ
สู่น้องในฐานมีอะไรบ้างครับ กิจกรรม
ในฐานก็ให้น้องๆทำกิจกรรมเล่นการส่งแป้งค่ะ ตั้งเป็นวงกลมแล้วแป้งอยู่อยู่ที่ใครก็คนนั้นให้มาทำกิจกรรมกับรุ่นพี่ค่ะ
แล้วกิจกรรมนี้สื่อความหมายว่าอะไรครับ มีความหมายไหม
ก็เป็นการ ค่ะสามัคคีพี่กับน้องค่ะทำการรู้จักกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
พื้นฐานว่างั้นครับ ครับเดี๋ยว เราไปดูของฐานของม ห้า ต่อนะครับ
Dust. Dust. Dust.
ครับตอนนี้นะก็ได้มาอยู่ฐานของน้องๆชั้นม ห้า นะครับ มีความสนุกสนานน่าติดตามมากเลยครับ เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆนะครับว่า ฐานนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวตอนนี้เรามาสัมภาษณ์น้องกันก่อนนะครับ ว่าน้องชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสุภาพรทะเกิงสุขค่ะ ชื่อมะปางค่ะ
มไหนครับ
มห้าค่ะ
อ่าฐานนี้ชื่อฐานอะไรครับ
ชื่อฐานทำให้ดีทำให้ไว ถ้าทำได้ให้จุดๆๆค่ะ
จุดๆความหมายของฐานมีอะไรบ้างครับความหมาย
ความหมายของฐานก็คือ จะให้น้องใส่หมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็ใส่แว่นตา แล้วก็ปั่นจิ้งหรีดแปดรอบ น้องจะรู้สึกประมาณว่าเวียนหัว แล้วก็ให้น้องเทน้ำถ้าใครเทน้ำได้เยอะที่สุดคนนั้นก็จะได้รางวัล
ได้รางวัลแล้วมีวิธีทำโทษไหมครับทำโทษ
ทำทำโทษเหรอคะ ก็ให้น้องเต้นค่ะ ให้น้องเต้น
เต้น
แสดงความสามารถ
ครับถ้างั้นเราไปดูของฐานม หก ก่อนต่อนะครับ เดี๋ยวขอบคุณครับ
어쩌면 아직도 나 때문에 네가 힘들어하길 바랬는지 몰라
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ของฐานพี่ๆม หก นะครับ เราจะมาดู กิจกรรมของพี่ๆม หก กันว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราจะสัมภาษณ์ตัวแทนของพี่ๆม หก นะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ่นค่ะ
อยู่ชั้นม หก ทับอะไรครับ
ทับสาม ค่ะ
ครับกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างครับของ
ก็กิจกรรมนี้นะคะก็จะให้น้องๆเล่นเกมนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะก็คือเกมมีเกมชื่อว่าเรือบกนะคะ ใช่ค่ะ จะให้น้องๆนี่นั่งเป็นแถวนะคะแล้วก็มีเส้นชัยไว้ให้ให้น้องๆนั่งกับพื้นแล้วก็ลากกันไปเป็นแถวเป็นแถวถ้าใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะและถ้าใครแพ้นะคะก็จะโดนพี่ๆทำโทษค่ะ
ความหมายของกิจกรรมเกมเรือบกนี้มีคืออะไรครับ
ก็คืออยากให้น้องๆสามัคคีกันนะคะอยากให้มีความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ
ความหมายของกิจกรรมก็คือ อยากให้น้องๆมีความสามัคคีนะครับครับขอบคุณครับ ครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับขอฝากทิ้งท้ายด้วยภาพกิจกรรมสนุกสนานนะครับแล้วค่อยพบกันในโอกาสหน้านะครับขอบคุณครับ
오늘이 지나면 넌 사라질 뭔지 사랑이 뭔지 나 슬퍼 보인다면 내 눈물은 연기 춤추는 연기처럼 내일이면 또 아무렇지 않게 하루가 시작돼 널 잊고 살겠죠. 그저 네가 행복해지길 나는 이곳에서 남아서 웃으며 빌어줄게.
혹시 기억하니 우리들 처음 만난 날 순수한 미소 가득히 so.